โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกม Chicken Drop นะครับ มา เดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 9,900 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยว bet แรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet 150 ก่อนนะครับเดี๋ยวขอใส่ auto สัก 30 รอบไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ค่าย PP นะครับ วันนี้ก็ตั้งใจว่าอาจจะอยู่ยาวเลยนะครับ ดูซิว่าจะไปต่อได้สักกี่เกมนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Cowboy Go นะครับ เมื่อกี้ก็แวะเข้าไปเปิดเป็นเกมแรกนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม เปิดตรงมาแตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังไม่ได้ลุ้นเข้าฟรีเลยนะครับ แต่ว่าแตกนอกให้แบบจุกๆเลยนะครับ ได้ปุ๊บนี่ผมรีบเผ่นเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยต่อด้วยเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าทุน 9,000 กว่าบาทนี่ผมจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ มาตอนนี้ก็ลุยๆ bet 150 ไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้ทุบไข่ฟองโตหรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าเกมนี้ผมว่ามันเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าโบนัสยากอยู่นะท่านผู้ชม มาตอนนี้ auto เหลือแค่14 รอบนะครับ แตกหน่อยเพื่อนเงียบเกินไปหรือเปล่า เปิดต่อมาอาจจะแตกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะท่านผู้ชมไปต่อก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> มาสู้ต่อเลยดีกว่านะครับ ขอแบบเบิ่มๆหน่อยละกันท่านผู้ชม ผมว่าถ้าเจอแบบนี้โอ้โห โอกาสที่จะได้ลุ้นเข้าโบนัสนะ โคตรยากเลยนะครับ นอกจากฟุกหรือว่าดวงเท่านั้นนะฮะ มาไหลมาเพื่อน โอ้โห บอกมาแค่ 210 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ตามทุนไปก่อนแล้วกันนะครับ เล่นแป๊บเดียวนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ 6,900 กว่าบาทนะครับ โอ้โห หมดไปละ 2,000 กว่าบาทนะ <laughs> มาไหลต่อเพื่อน มา ตอนนี้เราก็ใช้ออโต้หมดไปแล้ว 30 รอบนะครับ จัดไปครับคุณผู้ชม เอาเลยไง <laughs> จัดเลยครับผม เจอของฟรีนะฮะ bet 150 นะ โอ้โห มาดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องมาดูกันนะครับ ดอกแรกครับ มาลุยต่อเลยครับ บื้บเขาให้ ยังไงครับท่านผู้ชม โอเค มาตอนนี้ได้บินมาประมาณ 1,200 แล้วนะครับ ของฟรีนี่ต้องใจเย็นนะท่านผู้ชมค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อนี่ผมว่าใจร้อนเหมือนกันนะ <laughs> มาดูซิว่าของฟรีนี่มันจะมีจริงหรือเปล่านะครับ กำไรจะเด้งออกมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยเด้งมาสัก 2-3 พันก็โอเคนะผมว่าเบ็ด150นะครับ มาซัดเข้าไปครับท่านผู้ชม โอเคสวย โอ้โห ตอนนี้รอบหมุนฟรีละแค่6รอบสุดท้ายนะครับ ไหลต่อเลยเพื่อน โอ้โห อะไรวะท่านผู้ชม ไม่ไหลต่อเลยอะ มาขึ้นมา 3,000 ก็โอเคละท่านผู้ชม ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ <laughs> อย่างน้อยได้ลุ้นเข้าฟรีก็โอเคแล้วนะครับ แต่ปกติเกมนี้ผมเข้ามาเล่นทีไรก็ถือว่า โอเคอยู่นะท่านผู้ชม อย่างน้อยก็อาจจะแตกเยอะหรือไม่เยอะก็ขอให้บวกแล้วกันนะครับ ได้กำไรปุ๊บนี้รีบเลิกเลยนะครับ บางทีเราไปต่อไม่รู้ว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะ โอกาสเสี่ยงนี่คือมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เข้ามาเล่นก็ซอฟต์ๆไว้หน่อยก็ดีนะครับ พูดถึงเกมค่าย PP ก็ เป็นเกมที่แต่ก่อนนี้ผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะ ส่วนมากก็จะไปแนวค่าย PG มากกว่านะครับ แต่ว่า 2-3 วันมานี้ก็ค่าย PG ก็พักก่อนแล้วกันนะผู้ชม ไปโดนเกมสาวท่าโมโหโดนหนักมากนะครับ วันนี้ก็ ขอจัดเกมค่าย PP ยาวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนค่ายไหนได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม มารอบสุดท้ายนะครับ ซัดเข้าไปครับท่านผู้ชมมีอะไรต่อเปล่า โอเคครับผม มารอบนี้บวกมา 8,175 บาทนะครับท่านผู้ชมของฟรีนะครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะฮะ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 15,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกัน เผื่อว่าจะมีอะไรพิเศษมาให้ลุ้นนะครับ ดูซิเบ็ด300นะท่านผู้ชม ค่อยๆไล่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเบ็ดไหนดีก็ จัดไปครับท่านผู้ชม ลั่นยาวเลยนะฮะ ตอนนี้ผมจะลองกดปั้นเอาเองดูดีว่าเกมมันจะแตกดีหรือเปล่า มาต่อเลยครับ โอ้โห เอาหน่อยเพื่อน เริ่มเงียบแล้วนะท่านผู้ชม อะไรวะ <laughs> อะไรวะ โอเค จัดไปเลยครับผม ดอกนี้ป๊าบเข้าให้ ยังไงครับ ต่อเบ้า ก็มาดีครับผู้ชม ไหลยาวเลยเพื่อนสวย คอมโบคอมจอย ซัดเข้าไปเรียบร้อย แต่วันนี้ผมยังไม่เจอไข่ฟองโตเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ฟองแค่นี้ก็อาจจะกินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะ <laughs> ขอเต็มแผงไปเลยครับ ดูซิว่าจะได้เปล่า มาไหลมาเพื่อน โอเคสวย เฮ้ยมีโอกาสลุ้นนะท่านผู้ชม โหเริ่มใหญ่แล้วนะฮะ ดอกนี้จัดไปเลยครับ เอาเลยไง สวย บึ้มเข้าไปครับเพื่อน อย่าไปหย่องนะฮะ เอาให้สุดเลยนะครับ ขึ้นมา 20,000 นี่ผมเพ่นเลยนะ <laughs> เตรียมตัวเลิกเลยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห รอบนี้บวกมา 18,000 กว่าบาทนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็รวมทั้งทุนกับกำไรนะครับ ขึ้นมาประมาณ 29,000 แล้วนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าแตกดีเหมือนกันนะครับ แตกทั้งนอกแตกทั้งในเลยนะครับ <laughs> สำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เล่นซอฟต์ๆไว้หน่อยก็ดีนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเกมใหม่นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ